สวัสดีครับ พบกับช่องคอกควายครับมาดูวัวครับ ช่องช่องคอกควายไทย มาดูวัวครับตลาดโคกระบือบ้านเทื่อม วันที่สิบตุลาครับเอาสิบธันวาสองพันร้อยหกสิบหกครับ งัวเยอะมากครับ งัวเลี้ยงงัวเนี้ยออกมารับชมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ ช่อง คอกควายไทยครับ มีควายมีงัวครับ
พอเด็ดลูกมัน
นี่ครับ เจอเจ้าของแล้วครับ งัวยังเขาเอิ้นงัวยังอ่ะ
ไทยกลางเท่านี้ล่ะจ้า
ไทยกลาง มาจากตัวครับ
สองตัวนี้นะคะตัวละแปดพันห้า
ตัวละแปดพันห้าครับ แม่นางน้อย
ตัวแม่ทั้งคู่สีแดง
ตัวแม่ทั้งคู่ครับ นี่ครับ หัว โอ้ราคาเบาๆครับแปดพันห้า สวยๆครับสีแดงๆสวยๆครับ มาจากบ้านไหนครับ
นาคาจ้าอยู่นาคา
นะคะ
จากต้นนาคา
ใครสนใจครับนางน้อยครับตัวละแปดพันห้า ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองสองเก้า
สองสองเก้า
สามหนึ่งสามสี่
สามหนึ่งสามสี่ครับ กำลังน่ารักครับ
แต่เรียกว่ายังไม่สูงไรไปให้ว่ายังไม่ไปให้ไว้สามสิบสามผมว่าให้ใช้มักไว้
วัวดีครับวัวกี้ วัวกี้วะ วัวกี้ครับ จะเอากลับบ้านแล้ว แม่นางครับ ไฮกี้ ตัวละ ตัวละจากบ้านครับเนี่ย เดี๋ยว
ถามเป็นเบื้องเนี่ยฮะเที่ยวไปลงยูทูบบ่ได้ดูจัก
โอ้ย ขายนางได้จากบ้านครับเนี่ย
ตัวละสิบห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยครับ หัวกี้ครับ ตัวนางเบิดบ่ครับเนี่ย
แม่น
นี่ครับตัวละหมื่นห้าร้อยครับ ราคาลง วัวไทกี้
ไปด่ามามามาพี่มาขึ้นรถมาเฮาลูก มามา
ใครสนใจไปเลี้ยงครับ
ไปไป ไปงานไปขึ้นรถหาหมู
อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
นายุง
นายุงอำเภอหยัง
เออนายุงนั่นแล้ว
จังหวัด
อุดรเฮานี่ล่ะ
โอ้ ผมบ่แม่นคนอุดรกันเลยบ่รู้ <laughs> นี่ครับ หมื่นห้าร้อยครับ ขอเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร
ว่าเบอร์โทรนี่ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์เก้าแปดนะ
ศูนย์เก้าแปด
เก้าแปดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
สองเก้า
เก้าเก้าเก้า
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แมน
เก้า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 หกหนึ่ง
เก้าสามตัว
ครับ ใครสนใจโทรมาครับ
เออใครสนใจโทรมา
หัวกี้คนชอบเยอะอยู่
เลย
นายุง อุดร หมื่นห้าร้อยครับ นางละ ไปแล้ว วัวครับเพชรเจริญฟาร์ม อันนี้มันบ่
นะครับ
แม่นางน้อยครับ
หมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อย โอ้ราคาถูกๆครับ หมื่นห้าร้อยครับแม่นาง ลูกกระทบ
สิบห้า
ตัวผู้ครับหำบักหำ หมื่นห้า
ได้แม่เอาไว้ เก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยนาง
ถือก็บอกว่าได้บัตรเนี่ย
ท้องบ่
มาแม่สาว
มีคนหาแม่ท้องจากสองหมื่นมีปะ
ไปแล้วมันหนึ่ง ไปแล้ว
เขาทักมาหาให้หาให้หน่อยก่อน
นี่แต่แม่ลูกสองหมื่นกว่าได้ไหม สิบห้าเก้าร้อย
สิบห้าเก้าร้อยครับ นางลูกกระทบ
ตรงนั้นสิบเก้าห้าร้อย
สิบเก้าห้าร้อยครับนางนี้สิบเก้าห้าร้อยครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ นางนี้ก็สิบเก้าห้าร้อย สวยๆครับวัว
วันนี้เก้าพันห้า ตัวผู้ขายแม่ละ
เก้าพันห้าครับ ควายผู้
สองหมื่นหกห้าร้อย
แม่นี้สองหมื่นหกห้าร้อย ลูกตัวผู้ตัวแม่นะลูกตัวผู้
ลูกเมียครับลูกเมีย
ลูกเมีย สองหมื่นหกห้าร้อยครับ สองคอกควายไทยครับ
ตัวนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อย
แม่ลูกครับ
ลูกเมียลูกเมีย
สูงยาวใหญ่ สามสิบสามครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ งามๆครับแม่นี้สูงยาวใหญ่ลึก
ควายงามบอกว่า
ฮะ
พ่อควายงามบอกอย่างไร
คอกควายไทย
ควายไทยพ่อควายไทย ตัวนี้สามสิบเอ็ดห้าร้อย
สามสิบเอ็ดห้าร้อยครับ
ตัวนี้แม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วครับลูกผู้
แต่ว่า ตอนนั้นได้ผ่านรอบนึงเนี่ย
ผ่านรอบแล้วครับ
ตัวนี้ยี่สิบหกห้าร้อย
แม่ลูกยี่สิบหกห้าร้อยครับ ลูกหำ
ครับลูกผู้
ลูกตัวผู้ครับ
เอาหมดแล้วอันนี้ เอาเขาใหญ่ๆนะไทยใหญ่ให้หน่อย
เบิดแล้วบ่
ตัวนี้
มาดูใหญ่ๆครับ
แม่ร้อยหกสิบ
แม่ร้อยหกสิบ ลูกผู้ใด
ลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ ลูกสาวครับ สาวเค
ลูกหกเดือน
เอฟสามหนึ่ง หกเดือน นี่แม่สูงยาว
ลูกแรกด้วย
ลูกเล็กสูงยาวลึกครับ ราคา
หกหมื่นเจ็ดห้าร้อย
หกหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ สูงมากตัวนี้ สูงกว่าผมอีก
ถ่ายรูป
ผมร้อยหกสิบห้า นี่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ครับ หกหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ เบอร์โทร
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้าครับ
เพชรเจริญฟาร์ม
เพชรเจริญฟาร์มอุดร
อุดรครับอำเภอเมือง
อำเภอเมืองอุดรครับ โอเคครับ นี่ครับอุ้ย เหยียบขี้งัวครับไม่ได้เหยียบขี้ควาย
เอ้ยขายงานมาอยู่มาเลย
ตัวใด
มื้อนี้โอ้เบิ่งดูความแม่ลูกนี่ตัว สี่สิบหกหนึ่ง
โคมแม่ลูกสี่สิบหกครับ
อืม
ลูกแม่
ลูกแม่แม่ก็ท้อง
แม่ท้องครับ สี่สิบหกครับเนี่ย
ลูกกับตัวเมีย
อ้วนๆเต็มเต็มลูกตัวเมีย
ตัวนี้อีก ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้วเดียว
ตัวนี้เดี๋ยวแม่มันสามสิบสอง
แม่ใหญ่ครับสามสิบสอง
ตัวนี้สาวสอง
แม่นี่หนาหนาลึกๆเลยครับ
สามสิบสอง
แม่นี้สามสิบสองครับ
แม่นี่สาวสอง
แม่นี่สาวสอง
แม่นี่ก็สาวสอง
ท้องบ่
นี่ว่าสาวครับ
หัวสาว นี่ก็สาวสอง
สาวสองสามตัวด้วย
สามตัวนี่ครับสามนางนี่ครับ โอ้ย
เงาอาลาดอาลาดเลยบัดนี้
ลืมเอาออกเมื่อเช้านี่เอง ไม่ได้เอารถออกจะใส่ควาย
เออ
เงา ถอยรถครับ นี่ครับนางนี้สาวสองนางนี้ก็สาวสอง นางนี้ก็สาวสองครับ ราคาเบาๆครับ แม่นี่เดี๋ยวครับนางนี่เดี๋ยว
นั่งนี่ของเจ้านี่
โอ้
มันก็ขึ้นนี่
พวกนี้ครับดู แม่ใหญ่
สาวเจ็ด
สาวเจ็ด
ตัวละสาวเจ็ด
รับประกันท้อง
หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ขายเป็นคู่เลยขายเป็นแพ็ค
สาวเจ็ดครับ
ขายแพ็คคู่เลย ครับขายเป็นแพ็คแพ็คคู่
แม่ละสาวเจ็ด
แมน
ท้องหมื่นเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ตรวจท้องแล้วเรียบร้อย
เบิดแล้ว ท้องแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
ครับแม่นี่นะครับบัตร สี่สิบสอง แถมลูกหนึ่งตัว
สี่ สี่สิบสองแถมลูกครับ ลูกตัวเมีย
ครับซื้อสองได้สาม
แม่ท้องครับซื้อสองได้สาม สี่หมื่นสอง ขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้าครับ
แปดสองเจ็ดห้า
ครับห้อยรัดหนองหานเด้อ
หอยรัดหนองหานครับ งามๆครับนี่สองหมื่นเจ็ดกับน่าซื้อมากครับ ท้องเลยครับ หมดไปยัง
เราอยู่สุมเสาหันล่ะ
อืมหมดไปยัง
ไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
จ้ะ จัดไปเลยพ่อ
ดูงัวแม่นางครับ ลูกกระทบ
จ้ะแล้วพ่อให้ไปเลย
ราคา
ราคานี้สิบหกเก้าร้อยค่ะเปิดไว้ที่สิบหกเก้าร้อย
สิบหกเก้าร้อยครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันพ่อสิบหกเก้าร้อยค่ะ
นี่ก็นางครับสิบหกเก้าร้อย นี่ครับ ทำงาม
จ้ะไม่นั่งไงค่ะ
อยู่เรียบเรียบ ไม่นางไง
ค่ะร้อยสาวสองห้าร้อย
สาวสองห้าร้อยครับ
ตัวผู้นะพ่อ
ไหน
นี่ค่ะ ตัวนี้ สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยครับ
จ้า
ตัวผู้
อีกคู่หนึ่ง สิบสามเก้าร้อย เอาหลายอยู่ด้วยเหรอ
นี่ครับแม่นางครับ อันนี้ตัวผู้
จ้า
เดี๋ยว คู่นี้เท่าไหร่
หนูขายไปแล้วตัวหนึ่ง จะบอกถูกหรอปะ
ครับ
สิบสามเก้าร้อย
สิบสามเก้าร้อยครับ
ตัวผู้เด้อตัวตัวเมียตัวเมียขายให้ป้าคนแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ครับตัวผู้นี่ครับ หัวถูกๆครับ เบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้า
หกสี่ห้าสี่ครับ
จ้าหอยตีบ้านบางยา
ห้อยตีบ้านบางย่าครับ ครับ แม่ท้อง พันใดบามัน
มัน
หัว
มันลอยเลียดลอย
หัวโล้นครับหัวโล้น วัวที่ชอบ
กาผมซื้อออกจากฟาร์ม
ท้องแล้ว
ห้อง
เชี่ยวแล้ววะ
ที่เดียนนี่นะ
โอ้สามสี่เดือน
เพราะว่าแยกลูกเธอออก แยกลูกปัว
แยกลูกผู้ออกครับ นี่ครับ มันหัวโล้นครับ กับตัวใดตัวนี้ดี นี่บักหำน้อยครับ โอ้ นางน้อยนางน้อย โอ้ตัวนั้นจากบ้านเดี๋ยว
เปิดไว้สามห้า
สามหมื่นห้าพันบาทครับแม่ท้อง แม่นางนี่ครับนางน้อย
สาม
หมื่นสามครับโอ้ลองกันดีฮะ
ต่อรองเลย
นี่ครับสิบสามครับ เบาๆครับ ขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดศูนย์
แปดศูนย์หก
แปดเจ็ดห้าสาม
แปดเจ็ดห้าสามอยู่ไหนครับ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูครับ นี่ครับ แม่ท้องครับ แม่ลูก นี่ครับแม่ลูกครับ แม่ลูกลูกผู้
เอาลูกมันไป หาก็หมื่นหนึ่ง
ว่าไปไล่ไปเลยอ่ะ ว่าไปไล่ไป
เนี่ย สอง ตกลงกันบ่ได้อยู่บาทเฮ็ดจังได๋สิได้
สามหมื่นสอง ราคาร้องครับ
เรียกก้อนแม่
อ้าว ลูกตัวผู้ครับ
มันหยาดข่อยอยู่ติข่อยเรียกก้อนหรอกซื้องัวไปเลี้ยงหรือว่าซื้องัวคนไปเลี้ยง
โตแล้ว <laughs>
ถามพ่นมาซื้อติแม่จังซี่
แม่ยาวๆ
เจ้าสองห้าร้อยแม่
เบอร์โทรเนี่ย
เอาแม่นั่นบ่มักตินั่นเจ้าแปดนั่นแม่ใหญ่นั่น
เบอร์โทรเนี่ย ศูนย์เก้าแปด เจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
สี่หนึ่งหกเจ็ด
หลายหลายเต็มคอกไปเบิดละ นี่
นี่ครับลูก ตัวผู้กับแม่ยาวๆ
เราบอกว่าเจ้าสามหมื่นเนาะเราซื้อเราสิมุดคือได้เต้าหยัง
สามหมื่นสองราคาร้องครับ
เจ้าว่านั่นมันคือพอดีกันครับ นี่เราสมัยตะกี้
มาเป็นยัง
เราอยู่สุมเสาหันล่ะ
อืมมาเป็นยัง
ถ่ายเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ
จ้ะ จัดไปเลยพ่อ
ดูงัวแม่นางครับ ลูกกระทบ
จ้ะแล้วพ่อถ่ายไปเลย
ราคา
ราคานี้สิบหกเก้าร้อยค่ะ เปิดไว้ที่สิบหกเก้าร้อย
สิบหกเก้าร้อยครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกันพ่อสิบหกเก้าร้อยค่ะ
นี่ก็นางครับสิบหกเก้าร้อย นี่ครับ ทำงาม
จ้ะไม่น่าไง
อยู่เรียบๆแม่นางไง
ค่ะไว้สาวสองห้าร้อย
สาวสองห้าร้อยครับ
ตัวผู้ด้วยพ่อ
เลย
นี่ค่ะ ตัวนี้ สิบสองห้าร้อย
สิบสองห้าร้อยครับ
จ้า
ตัวผู้
อีกคู่หนึ่ง สิบสามเก้าร้อย เอาหลายอยู่ด้วยเหรอ
นี่ครับแม่นางครับ อันนี้ตัวผู้
จ้า
เดี๋ยว ผู้นี้เท่าไหร่
หนูขายไปแล้วตัวหนึ่ง จะบอกถูกหรอปะ
ครับ
สิบสามเก้าร้อย
สิบสามเก้าร้อยครับ
ตัวผู้เด้อตัวตัวเมีย เมียขายให้ป้าคนแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ครับตัวผู้นี่ครับ หัวถูกๆครับ เบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะ
สี่สามแปด
หกสี่ห้าสี่จ้า
หกสี่ห้าสี่ครับ
จ้าห้อยตีบ้านบางยาเขาเจ้าละ
ห้อยตีบ้านบางย่าครับ ดูเจ้านี้ครับ
ต้นนี้ตัวละหมื่นกว่าบาทพ่อ รอดรอดเฝ้า
หลอดซาว
หมื่นแปดห้าร้อย
หมื่นแปดห้าร้อย
ตัวนี้หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกห้าร้อยครับ ถูกถูก
กับหมื่นหมื่นเก้าครับตัวนี้หมื่นเก้า
หมื่นเก้า
เอามือตำนี้ดอก
รับประกันตำหนิครับแม่นาง
สามหมื่น
หมื่นหกหมื่นแปด
ครับสามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นเก้าห้องห้องไว้
สามหมื่นเก้าครับ
ออกลูกเรียบร้อยแล้ว กินนมโดน
แม่ลูกครับ
ลูกแรกครับ ลูกแรก
แม่ลูกเล็ก ลูกตัวเมีย
ครับ
สามหมื่นเก้าครับ
สามหมื่นเก้าแต่ว่า
อ๋อ
คือเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะว่านึงเพิ่นคือบอกว่าอั่นอิหยังก็ พันทุกข้อยังก็ดันเบอร์โทรยังก็กดยังก็
ยัง จัก เดี๋ยวสิพิมพ์ให้ดัก
ครับครับครับ
มีเยอะมีเยอะ
แต่ว่านี่อันเก่าก็มีดอกเบอร์โทรน่ะ
ครับ นี่ครับสามหมื่นเก้าแม่ลูกตัวเมียครับ
แม่นครับ
หมื่นแปด
ครับหมื่นแปด
นี่ครับวัวครับ หมื่นเก้า เอาหมื่นหก นางนี้หมื่นเก้าครับ
ซื้อว่าเป็นบอกซื้อซื้อเสียแล้วลอตเตอรี่ครับ ไว้ใต้ดินสองตัวมันซื้อบ่ถืออยู่เลยผมเลยซื้อบ่เป็นเลย
ครับกลับมารับชมฝากกดติดตามนะครับ ช่องคอกวัวไทยครับ มาดูวัวดูควายที่ตลาดโคกระบือบ้านเทื่อมครับวันนี้วันที่สิบ ธันวาสองพันร้อยหกสิบหกครับ นี่ครับ ใครมีวัวมีควายมาขายได้ครับ อยากได้วัวอยากได้ควายมา ซื้อครับ บ้านเทื่อมทุกวันอาทิตย์ครับ
โอ้พระเจ้าก็ไปไหนอีก